สวัสดีครับนะครับ ง่ายๆกับขั้นตอนการลงทะเบียนโครงการเราชนะ เริ่ม ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ ก่อนจะไปดูนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งและเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ ลำดับแรกนะครับ เข้า Google และพิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ แล้วก็ ดอท คอม นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้เลย พอเข้ามาแล้วนะครับ หน้าแรกก็จะเจอแบบนี้นะครับ ตัวอย่างการลงทะเบียนนะครับครับโครงการนะครับ แล้วก็ให้เรากดยืนยันการลงทะเบียนนะครับ และกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ก็จะมีชื่อสกุลเลขประจำตัวประชาชน รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ครับ เสร็จแล้วก็จะได้เราจะได้รับรหัส โอ ที พี นะครับ ส่งมาเราก็กรอกรหัส โอ ที พี แล้วก็ยืนยันนะครับ พอเรายืนยันเสร็จนะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างต่อไปนะครับ ก็คือถ้าท่านนะครับ เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะขึ้นว่าท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะครับ และถ้าท่านเป็นออยู่ในโครงการคนละครึ่งนะครับ แล้วก็เราเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็จะขึ้นว่าท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าแบบท่านไม่ได้อยู่ในที่กล่าวมานี้นะครับ ท่านก็จะเสร็จตอนที่เรายืนยันรหัส โอ ที พี ไปเรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการลงทะเบียนก็จะมีตามนี้ครับ